ตัวเก่าเยอะเลยตัวเก่านี้มันโดน nerf ไปหนักมากๆแล้วตัวนี้คือโอ้โห gen ใหม่เพิ่งมา ไม่มีคำว่า nerf ครับมีแต่คำว่า buff โอ้โหคืออยากได้จริงๆนะมาหน่อยเถอะ มาโอ้โหได้เป็นชาวสวนมูล ไว้ก่อนเลยนะตัวนี้ในเดือนไม่ออกมาออกนอกเดือน ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny อยู่เกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกาชาตามล่าตัวบินตัวใหม่นั่นเองซึ่งตัวที่เราจะมาเปิดกาชาตามล่าในวันนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัวของพลูตัวใหม่นั่นเองซึ่งบอกได้เลยว่าพูคริสต์มาสบินตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆและเก่งกว่าเจ้าตัวของโคนี่คริสต์มาสหรือว่าโคนี่บินดุเนี่ยเยอะสุดๆเลยหนึ่งคือตัวนี้เนี่ยบินเร็วกว่าพลังโจมตีเยอะกว่าแถมยังไม่พอเคลื่อนที่เร็วกว่าอีกทั้งตัวนี้สามารถอัพพรสวรรค์ได้ด้วยก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมากๆสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เล่นมานานมากๆแล้วไม่มีตัวแบกทีมเลยตัวนี้ผมแนะนำเลยตอบโจทย์มากๆเอาละจะเป็นยังไงเรามาดู skill กันก่อนละกันซึ่งเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยให้ความสามารถที่โดดเด่นมากๆก็คือมีการหยุดยั้งการยกเลิกผล buff ด้านลบเนี่ยถึงสิบสองวิแล้วก็มีการลดต้านทักษะในพื้นที่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองวิและมีลดระยะโจมตีของศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองวินั่นเองเอาง่ายๆเนี่ย skill นี้เนี่ยไม่มีทะลุแต่ว่ามันสามารถทำให้ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาอยู่เกาะกลุ่มกันได้และสามารถ combo คู่กับเจ้าตัวของมูลคาปะได้ด้วยนั่นเองสำหรับ skill นี้ส่วนอีกหนึ่ง skill เนี่ยเป็น skill ที่สุดโกงมากๆซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิและมีการเพิ่มพลังโจมตีอีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิแถมยังไม่พอเนี่ยมีการเพิ่มอัตราการหลบทักษะให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินั่นเองซึ่ง skill นี้เนี่ยเอาไว้กันพวกกันบินได้ดีมากๆเนื่องจากว่า skill นี้มันมีหลบ skill ให้อีกโอ้โหคือคุ้มจริงๆใครที่มีเกียร์พวกแบบเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้สามารถ buff ความเร็วการเคลื่อนที่เร็วที่สุดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือ buff ทีนึงเนี่ยวิ่งไปถึงหน้าป้อมไม่ถึงสามวิผมบอกเลยว่าตัวนี้โกงจริงๆและที่สำคัญคือมันสามารถเขกป้อมเนี่ยป้อมมาสเตอร์ยูเก้าเก้าเนี่ยประมาณสี่ทีจบได้เลยคือมันแรงมากๆเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาตามล่าเรนเจอร์ตัวนี้ละกันว่าเราจะได้หรือเปล่าในงบ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด ตั๋ว ซึ่งที่จริงอ่ะผมกะว่าจะมาเปิดตู้เพิ่มโอกาสอาเนียกับย่อ แต่พอผมไปดูตู้นี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยเสียใจแน่นอนอะเรามาลุ้นกันที่ห้าตัวแรกกันเลยละกันว่าเราจะได้หรือเปล่า ถ้าผมได้เร็วเนี่ยผมจะเอาตั๋วกาชาที่เหลือไปเปิดตู้กาชายอกับอาเนียนั่นเองมาขอให้ได้เถอะภูได้มาผมปั้น max แน่นอน โอ้โหมัชเมลโล่บาวมาตัวแรกแบบนี้ชะตากรรมตัวเองเนี่ยน่าจะรู้แล้วแหละมาหน่อยโอ้โหเทพีฮีเมะมา ลุ้นกันต่อขอให้ได้เถอะนะโอ้โหเลดแรปเตอร์ถ้าได้มาในงบประหยัดเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเพราะตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่มีพรมันก็เก่งมากๆแล้วแต่ถ้ามีพรเนี่ยไฮไลท์ของพรสวรรค์นี่แหละที่แบบ the best สุดๆอะโอ้โหคือพรสวรรค์ขั้นแรกของเขาเนี่ยถ้ามันตีครบสองทีมันจะฮิวเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่ไงคือตีแค่สองทีเลือดเด้งขึ้นมาเกือบเต็มอ่ะโอ้โหอะไรมันจะโกงได้ขนาดนี้ผมก็เลยต้องการไงและที่สำคัญคือพรเนี่ยถ้าเราอัพจนสุดเนี่ยเราจะได้ค่าพลังโจมตีมาอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับเคลื่อนที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำเลยให้เปิดโอ้โหแต่ก็อย่างที่เห็นเลยครับ rate การออกมันออกยากมากๆและในตู้นี้เนี่ยมันยังมีตัวบินตัวอื่นอีกอย่างเช่นใครที่เปิดไม่ได้ตัวบินตัวนี้ในตู้นี้มันมีตัวบินดุตัวเก่าอยู่ก็คือโคนี่บินดุนั่นเองใครที่เปิดไม่ได้ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปั้นเจ้าตัวของบินดุย้อนหลังได้เหมือนกันเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยก็เขกป้อมป้อมได้แรงมากๆเหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะผมแนะนำภูมากกว่าเพราะว่าภูเนี่ยมันเป็นตัวเจนใหม่ที่มีพรมันคุ้มกว่านั่นเองโอ้โหตั้งแต่ที่บ่นมาเนี่ยยังไม่ออกเลยกดข้ามเลยโอ้โหนี่ขนาดผมเปิดแบบ slow life นะยังไม่มาเลยโอ้โหเจ็ดดาวนี่เต็มตู้เลยอย่างน้อยออกแบบคริสต์มาสบินตัวเก่าๆก็ยังดีโอ้โหได้เป็นตัวกันบินชิชิมาตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยมาหน่อยเถอะนะ จี เอ็ม โอ้โหหมากลุกมาอีกแล้วตัวกันบินมาเยอะจัด แต่ไม่ได้ตัวบินเลยนะรอบนี้เนี่ยมาหน่อยโอ้โหล็อกเก็ตชาวคือตู้นี้มันไม่ใช่ตู้รวมกันบินนะครับมันคือตู้รวมตัวบินแสงมืดโอ้โหฮอลัสยังไม่มาเลยโหย ขอหน่อยได้ปะล่ะสำหรับตัวของภูตัวใหม่โอ้โหอมยิ้มหัวกะโหลกแบบนี้ ผมต้องไปรีดวงก่อนแล้วล่ะมา ลุ้นกันต่อถ้าได้เนี่ยจะดีมากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอนาคตยังไงก็ติด meta ชัวร์ตอนนี้ผมเห็นแบบ เต็มตำนานแล้วอะเกลื่อนตำนานแล้วอะเพราะว่าตัวนี้มันโหดกว่าบินดุตัวเก่าอะแถมยังไม่พอคือแบบมันตีแรงกว่าตัวเก่าเยอะเลยตัวเก่านี้มันโดน nerf ไปหนักมากๆแล้วตัวนี้คือโอ้โห gen ใหม่เพิ่งมา ไม่มีคำว่า nerf ครับมีแต่คำว่า buff โอ้โหคืออยากได้จริงๆนะมาหน่อยเถอะ มาโอ้โหได้เป็นชาวสวนมูล ไว้ก่อนเลยนะตัวนี้ในเดือนไม่ออกมาออกนอกเดือนตัวเกินโอ้โหได้แล้วเฮ้ยโอ้โห ได้แล้วในที่สุด นี่แหละครับตัวบินที่สุดโกงที่สุดนะตอนนี้ใครไม่ได้เนี่ยผมว่าพลาดสุดๆเลยและใครไม่เปิดนะผมบอกเลยว่าคุณพลาดสุดๆครับสำหรับตัวนี้คือเป็นตัวบินที่โกงมากๆอ่ะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมเนี่ยปั้นแม็กมาเล่นแน่นอนแต่ผมต้องไปเช็คกบในคลังก่อนว่าผมมีไหมโอ้โหในที่สุดก็ได้มาแล้วครับพนักงานส่งไปรษณีย์ภูชื่อก็เทพแล้วแบบนี้เราเหลือตั๋วกาชาอีกประมาณสามสิบแปดใบเพื่อไปเปิดตามล่าตัวของยอกอาเนียเอาละเดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้กันหน่อยละกันถ้าได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้หน้าทีมของผมเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแหละแต่ถ้าเป็นไปได้นะตัวที่ผมอยากได้เนี่ยคือน้องยอมากกว่าเพราะว่าผมต้องการตัวชนธาตุไม้โอ้โห คือยิ้มแล้วอะคือผมเปิดได้ภูผมก็ยิ้มแล้วอะครับตอนนี้มาหน่อยขอยอกอาเนียมาเสริมอีกได้ปะล่ะผมก็อยากเล่นทางตัวบินเหมือนกันนะไอดีนี้เคยดีนี้ของผมเล่นทางภาคพื้นมานานมากๆแล้วผมอยากจะลองเล่นแบบ ตัวบินบ้างอ่ะคือมันแบกลีกได้ชิวๆเลยถ้าเล่นตัวบินเนี่ยคือไม่ต้องตี พี พี ก็ได้เล่นเฉพาะวันเสาร์วันเดียวก็ได้อ่ะคือมันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆอ่ะ โอ้โห ถ้าผมได้ยอมอีกนะผมบอกเลย combo เฮือกสุดท้ายกับภู สองตัวก็ดันลีกชิวๆแล้วอ่ะครับโอ้โหล็อกเก็ตชาวมาสิบแปดตัวสุดท้ายจะได้หรือเปล่าโอ้โหเจสสิก้าบัตเตตตัวนี้พอเล่นได้อยู่เอาไว้ลงเลดกิวโอ้โหตกใจหมดได้เป็นลิงคัตตัวนี้ โอ้โหผมตกใจหมดเลยนะทีแรกอะมาหน่อยโอ้โหพีโก้ริมหาดแลกตั๋วกาชาได้อีกไหมแลกได้อีกสามครั้งพอดีเลยหวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้เปิดได้อีกสามครั้งแบบนี้มีโอกาสได้รับยออาเนียแน่นอนซึ่งตัวของยอเนี่ยเท่าที่ผมลองทดสอบมาแล้วเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดในรอบนี้จริงๆแหละแต่ว่าตัวของน้องอาเนียเนี่ยผมเห็นแบบเกลื่อนตำนานมากกว่ายออีกนะคือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรคือถ้าสมมติว่าวัดกันพรตันอะยังไงผมก็ให้อาเนียชนะนะแต่ถ้าแบบ ถ้าวัดกันแบบไม่มีพรอ่ะผมให้ยอมากกว่าอ่ะสำหรับคนที่แบบไม่มีพรสวรรค์นะผมแนะนำอ่าเอาแบบนี้ไปใช้ก่อนละกันคือถ้ามันมีพรสวรรค์เนี่ยคือถ้าเป็น ไอ ดี ระดับสุลต่านเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยครับคือมันเทพแน่นอนอ่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรโอ้โหเรียบร้อยเลยแต่ไม่เป็นไรครับรอบนี้เราได้เจ้าภูมาแล้วคือนี่เดี๋ยวผมพาไปให้ดูพรสวรรค์ละกันว่ามันโกงขนาดไหนไอ้เจ้าภูอะ ทีแรกอะผมกะว่าจะเปิดแบบให้เปิดตามล่าโคลาโบให้หมดนะแต่พอตัวบินมาแบบนี้แล้วแหละผมก็อยากจะเก็บไว้ใน ไอ ดี เหมือนกันนี่พรสวรรค์คือระหว่างการต่อสู้อ่ะจะฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการโจมตีปกติสองครั้งคือถ้ามันเขกป้อมสองทีอ่ะมันจะฮิวเลือดขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนดูลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าตัวนี้เนี่ยมันมีเฮือกสุดท้ายด้วยอ่ะ โอ้โหบอกเลยว่าฝันร้ายชัดๆอะสำหรับ skill ตรงนี้แล้วมีความเร็วการเคลื่อนที่บวกอีกสิบเปอร์แล้วมีพลังชีวิตอีกสองร้อยและพลังโจมตีกายอีกสามร้อยคือตัวนี้อ่ะคือค่าพลังโจมตีเดิมมันอ่ะให้มาสูงมากๆเท่าที่ผมไปลองคำนวณแล้วเนี่ยในร่างเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันให้มาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนคือแบบ โอ้โหเยอะกว่าตัวบินตัวเก่าอีกอะตัวเก่าคือให้มาประมาณล้านล้านนิดๆอะคือไม่เยอะเลยตัวนี้คือโอ้โหทะลุทะลวงและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยได้ความสามารถเฮือกสุดท้ายอีกเนี่ยจะเป็นอะไรที่โกงมากๆสำหรับความสามารถต่อต้านหยุดห้าเนี่ยไม่จำเป็นครับความสามารถนี้กระหลัวมากๆความสามารถอื่นเนี่ยไว้ก่อนเลยผมแนะนำความสามารถเดียวคือเฮือกเฮือกสุดท้ายเท่านั้นตัวบินมีหน้าที่เคกป้อมถ้าสมมติว่าตายขอได้เฮือกก็พอแล้วสำหรับความสามารถนี้คือดีสุดๆเลยและที่สำคัญไปมากกว่านี้เนี่ยใครที่ยังตามล่าเรนเจอร์และยังตามล่าเกียร์หรืออยากจะได้แพ็กเกจอื่นๆต่างๆเนี่ยก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่าแปดปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถาม rate ราคากันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยมีแพ็กเกจคริสต์มาสเข้ามาใหม่ใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจอยากได้ราคาประหยัดเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ